สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งกับร้านอานุภาพการยางนะครับ หรือร้าน TJM อานุภาพอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับ วันนี้มีฟอร์ดนะครับ มีฟอร์ด ที หก ที เจ็ด ห้าสูบสวยๆมาให้ชมนะครับ ชุดแต่งรอบคันของ TJM นะครับ อย่างแรกเลยอย่างแรกกันชนหน้าครับผม กันชนหน้า TJM นะครับผม สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท พร้อมไฟสติ๊กเกอร์ไลท์นะครับ เก้านิ้วสองดวง คันนี้จัดเต็มครับ แบบมาด้านข้าง สายเรียวนะครับ สายเรียวตัวนี้ขนาดเหล็กอยู่ที่ หกสิบสามจุดห้า มิลนะครับ เกือบสามนิ้ว ใหญ่ๆหล่อๆเลยแหละครับ ย้ำว่า หกสิบสามจุดห้า มิลนะครับ ทนทนครับ สวยงามสี powder coat นะครับ จุดยึดต่างๆนะครับ สวยงาม อ่า คันนี้ก็โดยส่วนตัวนะครับ ข้างๆก็เป็นบันไดข้าง บันไดข้างถาดอลูมิเนียมนะครับ ตามแบบฉบับของ TJM นะจ๊ะ ก็ในส่วนของช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างปีกนก ปีกนกของทางร้านที่ขายไม่ได้ก็เป็นของซันอยู่แล้วนะครับผม คันนี้นะครับผม คันนี้มี มีห่วงโอเมก้านะครับ ห่วงโอเมก้าขนาด สิบเก้า มิลนะครับ ของ TJM เช่นเคยนะครับ ตัวนี้ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม อ่าแพนดูด้านช่วงล่างนะครับ สวยๆ เนียนๆนะครับ อ่า ข้างในก็จะเป็นกันโคลงหน้าของซันนะครับ ขาดไม่ได้เลยคือซัน ข้างในจะเป็นดอกเพลานะครับ ดอกเพลาสวยๆ อืมคุณครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้ครับ ตอนนี้เจ้าของรถกำลังมาเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ฝากไว้เท่านี้นะครับอุ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังอย่าเพิ่งฝากนะครับข้างหลัง ข้างหลังก็จะเป็นแหนบนะครับแหนบของ TJM ก่อนเห็นมองนี่มองนี่จะเห็นตามไหม แหนบของ TJM นะครับ โอเค เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
It's okay. Uh-uh. It's
ไอ้คนที่พูดว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้นะมันโง่
Feeling good.